เหลืองมาเหลืองมาเหลืองมาตอนทุกก็จบ
มันไปมันจำรูปแล้ว
มันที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 ไม่ดีทีทีไม่ดี
ชี้สู้
เอาไป เอา ลงเลยลงเลย กูเทียบ ลงไปหนึ่ง ลงสองไหมลงสองไหม ไม่ลงว่ะ กูที่ลงนะกูที่ลงนะ ลงสอง ลงสาม เฮ้ย
กูมาเติมแล้ว
กูบล็อกแถบมาสามตัว
เดี๋ยวเราจะโดนบล็อกแท็บปิ๊กไงเนี่ย
ตรงนี้ ตูม
ไม่ถึง มีไม้
เฮ้ยเอ็นตัวในชั้นเดียว
เอามันไม่สังเกตเราเหรอฮัลโหล อยู่ข้างใน
อยู่บ้านโอเคอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
กูขอตีบ้านนะเพื่อนๆกูจะตีบ้านมันนะโอ้ยกูซื้อ TNT กับที่ขุด
มึงพูดช้าไปอ่ะ
โอ้ย
เอาตัวข้างในเอาตัวข้างใน
เนี่ยจบเกมแล้วเนี่ยมึงหยุดฆ่ามันเลยหยุดฆ่ามัน ใช้มือตีมัน
ไม่ให้
ให้บุญดี โอ้ยกูตีเก้าเลย
อ๋อแล้วกู เอฟเฟกต์อะไรวะอ๋อ firework ไม่ได้ซื้อไว้เหรอ
ใครต่อสะพานแบบนี้วะเนี่ย ใครต่อสะพานแบบนี้วะเนี่ย ไอเวรเฮ้ย
เร็ว
ไล่นะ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 
ฮึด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 กูรอด
โอ้ไม่ได้ตีใคร
ตีไม่ทีวะ
ไม่มีโว้ย
เอาแล้ว
เดี๋ยวลองมาดูก่อนแล้วกัน เผื่อจะโง่ไม่ซื้อ
นั่นแหละ
ไปบอลทำไมกูโดนแทนวะ
ก็มันปาใส่มึง
แตก
ไม่แตก
เรามีแมนี่ฟทีก
กันนี่
มีไม่ได้พูดดีกันมันทุบแตกได้
อุดตามตรงอุดอย่างอื่น
มันก็เลยอุดเตียงไม่ทันไงเอ้ยมันก็เลยเตียงไม่ได้ไงเดี๋ยวเวลาเพิ่ม มันโฉบตรงกลาง
อ้าว
อ้าว
ตัวอะไรตายวะ
What the
เจโดโบ โดนมังกรฉกตายเหรอ
อ้าวแล้ว
จบอย่างนี้เลย
อ้าว What the
จบ จะขึ้นให้ลิมิตแล้วตอน ถ้าเราปิดของได้ถ้าปิดของได้จะดีมากไม่ใช่แบ่งเป็นประเภทนี้
โอ้ยคุณพี่ตะวันผมทำไม
กูว่า ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นมันก็ คือส่วนมากก็ใช้กระบอกอย่างเดียว ไม่ค่อยใช้กันอย่างอื่นหรอก
ไม่นะครับผมตกตาย
ไม่มีใครเห็นเลย
ไม่มีคนเห็นไม่มีคนเห็น
เสียงอะไรวะเมื่อกี้เสียงชี้ไม่ใช่เหรอวะ
sound effect
ฮะชี้
ใช่
แขน ชี้
เกือบร่วง
แล้วกูซื้อทุกอย่างยกเว้นดาบนะ แบ่ง
เราก็ร่วง
ถึงเวลาแก้แค้นไอ้เหี้ยนั่นแหละเมื่อกี้มึงทำอะไรกูไว้ไอ้สัตว์แค่ตัวบางกว่ามึงเท่านั้นแหละไอ้เหี้ยเท่าหนีมาแม่มึงใส่เดียวได้
ที คุณ งอนอีอะไรวะ
เท่าดีมาอะไรมาภาษาเกาหลี
พองบินคือพุทธพุทธา
อะไรครับเนี่ย ขอโทษนะ
กูจะใช้ไฟบอลข้ามไม่ให้หมดเลยกูมี4ลูกเดี๋ยวพวกมึงค่อยวิ่งเข้าไปตีเตียงแล้วกัน
ขอโทษนะปิ๊กกูตอบแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไฟบอลให้ตัวข้างบนให้ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันต่อมาเร็วเร็วเออ
ไปต่อใครอยากที่ตีเหรอ
สวัสดีครับ
ว้า
รู้สึกเหมือนเป็นคนโยนเกมเลยว่ะไฟบอลกู what the fuck
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
กูปาตรงๆแม่งเลี้ยวอ้อมไอ้สีแดงแล้วก็เลี้ยวกลับมาที่เดิม What do you mean
ไฟบอลหรือบูมแมลงวะเนาะ
เสียใจด้วยมึงจะแลกมันกับกูแต่กูซื้อแก๊ปมาว่ะ มันอยู่ไหนกัน
เอาจริงๆบ้านเราก็ ควรจะซื้อแล้วนะแต่ก็เราจบได้เลยอะ รีบฆ่ารีบจบ
กลัวมันยืดเยื้อไง
โอ้โหยังไงนะ
ปิ๊ก
แต่กูไม่มี replay มาแล้วพวกกูก็ไม่รู้เนี่ย
เออเออ
ที่ตัดอะไรกันอยู่แน่เลยตอนเนี้ย
แล้วกูรอดด้วยนะ
เฮ้ยไปบ้านเราเหรอ
มันน่ะเหรอ
คนที่ไปปิดเลยคนที่ไปปิดเลย
ปิดไม่ทันนะดิ
มันวิ่งช้ามันหยุดมันกินยาโง่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยชี้ได้ชี้ได้ชี้ได้ชี้เอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
คือสองตัวไอ้เหี้ย
1-1 1-1
ไอ้เหี้ยแม่
funny moment funny moment
กับฟักโมเมนต์เลยมันละมือ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย funny moment
ทำไมมีอะไรอ่ะ
โอ้โห
นั่นเหลือหนึ่งสองตัว
<laughs>
ตาย
โอ้โห
เล่นเลยหนึ่ง
ไม่แล้วกูแบบเมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาว่าคือเมื่อกี้กูหันรู้สึกเอสขึ้น
ได้ยิน
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ขึ้นสูงมาก
ชี้ได้หมดมาชี้ได้หมด
มันโลบไปแล้วมันโลบไปแล้วตัวเดียวมันแล้ว
โคตรเชี่ยเลย
เนี่ยแล้วเขาขี่มังกรกันน่ะ เนี่ยเขาขี่มังกรกันหมดเลยคุณทำไงเนี่ย
ขี่มาขี่มาซ้อนซ้อนซ้อน
กดไม่ได้กดไปแล้ว
ปิ๊กซ้อนไปปิ๊ก
ไอ้มังกรใหญ่ก็ออกไปแล้ว
ซ้อนซ้อนซ้อน
มังกรใหญ่เนี่ยโอ้
ไม่ใช่ไอ้ยืดๆนะเว้ยไอ้ที่มันเป็นแข็งๆนะไม่ใช่ยืดๆนะ
ไหนดูดิ เออแข็งแข็งอ่ะเฮ้ยแล้ว
โว้ย
นั่นแหละ
ฮะ
เป็นพุ่มคือยังไงวะ
โอ้โหมึงจะวางบล็อกเพิ่มทำไมว่าใครวะไหน
<laughs>
กูรู้เลยไอ้สัตว์
พวกมึงเป็นพุ่มมันคือยังไงอ่ะเป็นปะ
เอาที่แน่ๆกูโดนหักแล้วหนึ่ง
เอ้ยเดินตก
ก่อนไม่รอก่อน
เราเดินตก
ปิ๊กไอ้ปิ๊ก
ที่
มึงโดนมึงรอบก่อนมึงโดนมา
อันก็เลย
ที่เราเพิ่งตัดกันไม่ใช่เหรอ
ปิ๊กรอบก่อนมึงโดนมา
ที่เราเพิ่งตัดกันไม่ใช่เหรอ
อยู่คนเดียวเลยนะ
อะไรนะ
กูเพิ่งเดินตัดมึงไม่ใช่เหรอ
มันอยู่ด้วยกันเนี่ย
เดินตัดปุ๊บร่วงปั๊บเลยฮัลโหล
คือกูโดน fall damage แล้วกูเลือดน้อยแต่ชีพเลือดยังไง
เรากำลังไปเราเดินตกอะ
นี่
บอกโอ้ยแบ็คแบ็ค
อีหยางว่ากูไม่เข้าใจ
ขอกลับบ้านก่อนได้ปะ
ขอ
เว้ย
หน่อยครับ
พวกนี้ไม่ได้ตัดผมกันอีกเหรอ
เว้ย
ไม่ตัด
แล้วเราก็ตกเราตก
พี่กูเป็นหุ่นยนต์แล้วพี่
ไวชีแม่งเป็นไรวะเสียงแม่ง
ชี้เป็นหุ่นยนต์แล้วเหี้ย
เสียงชีพเสียงชีพ
โอ้ พี่
ได้อยู่
กูชอบ
โอ้เว้ยมาดิ
ตรงที่ว่าแบบเสียง
ผิดไอ้เหี้ยต้องกัดตัวเอง
ไมค์ไวชีมันดังแบบเดซิเบลมันสูงเกินไปแล้วแบบไมค์มันไม่รับเสียงจะตัดไป
เจซิเบลชี
มันตัด
มึง
เว้ยทำไมเราตกได้ล่ะเราไม่เข้าใจว่าทำไมเราตก
กูว่านะมึงไม่เคยพูดคำหยาบเราไม่ต้องไปก๊อปเสียงเซนเซอร์อะไรพวกนี้เอาเสียงชี้นั่นแหละเซนเซอร์
เขาเรียกว่าสื่อสารเพราะการบ้าน
เฮ้ยเหลือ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 
เลื่อนละหนึ่งอย่าไม่ ตกต้นไม้บน
คือ
ตกต้นไม้
มันเรื่องเลยตอนนี้
เราตกต้นไม้บนบ้านตาย โอ้ยก่อเพชรอะไรวะน่ะ
มึงไม่
เฮ้ยไปบอลโอ้เจ็บ
คนคนอย่างนั้นไหม
เหรอมึงเป็นคนแบบนั้นเว้ยน็อต
ไฟบอล
ไม่กูไม่ใช่คนนั้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห pro player โอ้ยชอบ pro player รอบสอง
มันอึ้งเลย
Funny Moment by Washi Only
อึ้ง เป็นไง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 อึ้งอะดิอึ้งอะดิ
มันไปทุกทางเลยตอนนี้เดมอนฝั่ง
งงเลยดิโอ้ขัดได้สองรอบงงดีครับ
โอ้
งงครับอีกตัวหนึ่งอยู่บ้าน
กูจะเปลี่ยนยังไงเนี่ย มึงรู้ไหมเนี่ยกูต้มพวกมึงยาวเลยเนี่ย
เราเป็นยูทูบเบอร์สายกัน
ทำไม
กูเป็นคนใส่ skin อเล็กเอง
บ้านนะฮะ กูว่าละ
เว้ย
ไม่เป็นไรเขาเรียกฝึกสมาธิก่อนเลยดิบอกคุณทีเลยบอกทำไมไม่บอกว่าสมาธิไปถือไว้
เอาบอกเว้ยไปแล้วอะไม่ได้ยินเหรอ
คุณทีเขาเว้ยซะดังเลยด้วยมันไม่ได้จริงๆเลย
เขาว่าบ้วยไม่เกี่ยว
ฟ้ามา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 
คุณที
ใครทุบกระจกไอ้เหี้ย
ได้เวลา กู
ไอ้มึงอย่าลวงสิ
คุณทีได้เวลาช่องเราติดเหลืองแล้วคุณที นะบอก YouTube รอไว้เลยว่าเราติดเหลืองเพราะอะไร
บอกใครอย่าล่วงนะ บอกใครอย่าล่วงนะ
จบง่ายจังวะ
เมื่อกี้ก็เล่นมุก
เฮ้ยไม่เนียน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 
มุกแก แล้วฟ้าอะไรคุณที
ก็ปล่อยเขาไป
ฟ้าอยู่ข้างบนอยู่เลย
เพราะไม่เหลือไอ้เหี้ยเราก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันไปบ้านเขาเลยดีกว่าตั้งหัวเขา
ขนม
เฮ้ย
เบื่อ
ไพ่แม่งโคตรติดออกเลยสัตว์
เฮ้ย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 ฟ้ามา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 
ฟ้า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 
ฟ้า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 แลกดาบอยู่แลกดาบอยู่สักครู่ครับแลกดาบอยู่
ไพ่จริงๆหมดไงเลยวะ
โอ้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 
นี่มันคลิปรวมอะไรวะเนี่ยตอนนี้ เอ้า
ตะวันมึงล้ากูอ่ะ
เอา
YouTube ครับผมเล่นไพ่กับ YouTube
เฮ้ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปดูเอาไม่เป็นไร อะไรวะฟ้าตกเองเหรอ
เอาจะคือจะได้ปิ๊กปิ๊กปิ๊กไม่ได้กระโดดไปดิปิ๊กแค่ตบมันเฉยๆ
ไอ้ชี้
โอ้ ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
คนเ
อย่ารอดอยู่ครับอย่ารอดอยู่ครับ โอ้โหมาทำไมตาย มาทำไมตาย
ตัดง่ายไหมฟ้าคุณแล้ว มันกันแล้วไม่ทันแล้วเตียงแตกไม่แตก แตกก็ได้ แล้วกูอยู่ไหนเนี่ยตอนนี้
สวัสดีว่าไงว่าไงว่าไง
อุ้ย
แล้ว
ตกพื้นแตก
ตะวันมันวิ่งมาแล้วตะวันมันวิ่งมาแล้ว
ทำไมกูแทงล่ะ
เพราะมึงสุกกับกู แต่มึงก็ได้คิว
เลือดเหลือหนึ่งอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยเกือบร่วง
มาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัว กินแก๊ปด้วย
กูไม่มีแก๊ปด้วย
โป๊ะ
อ๋อมันอยู่ข้างหลังเหรอวะกูมองไม่เห็น
กูไม่ต้องได้ skill แล้วไอ้เหี้ย
อีกตัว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 
ปีมึงเอาอีกตัวดีปี
กูไม่ต้องได้ skill แล้วไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
เอาดิปีมาเอา
ชีวิตเหี้ย
กูบอกแล้ว funny moment นี่
พี่ตะวันฮะพี่ตะวันฮะ
ว่าไงเหรอฮะ
พ่อพี่ชื่ออะไรฮะ
ตีอย่างไกลเลย
What the hell is that trap?
อะไรนะ
พ่อพี่ชื่ออะไรฮะ
อ่า
สวัสดีสวัสดีนายชื่ออะไร
ไปเตะน็อต
ไปเตะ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 
เตะมาเลยโอ้
เอ้ยอย่าเตะผมนะครับ
หัวปี
เกลียดเสียง
ยี่กันเด้อ
อย่าทำผมนะครับโอ้โอ้
อ๋อ
สีเขียวไม่ได้ตีสีเขียวไม่ได้ตี
เขียวไม่ตีเลยเขียวไม่ตี
สีเขียวไม่ได้ตี สีเหลืองไม่ได้ตีสีเหลืองไม่ได้ตี
ไหนเขียวไม่ได้
สีเหลืองไม่ตีเลย
ไหนเขียวไม่ได้ตีวะอ๋อเออไม่ได้ตี
ไม่ได้ตีสีฟ้าไม่ได้ตี
เว้ย
จะเออคือพวกมึงอย่าพูดคำหยาบเยอะกูขี้เกียจเซนเซอร์
ก็ไม่ต้องเซ็นดิพี่
ช่องกูสีเหลืองดิอย่างนั้น
ก็เหลืองแล้วไงอ่ะเราไม่ได้อยากได้อะไรได้เอ้ยเหลืองไปบ้านเอ้ยเหลืองไปบ้านเอ้ย
เอออย่าลืมพับแขนเสื้อไปนะเด๋อเลยนะบอกไว้ก่อนพับยากมาก
เอ้ย เหลืองไปบ้านเอ้ย ทำเหี้ยอะไรมึงอ่ะเหี้ย
มึงพูดเข้าบ้านดิ
ไม่รัก รัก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 
ปีก
ตายหมดทีมเลยสัตว์
เอ้าทำไมเราตกล่ะทำไมเราตกทำไม
ตายหมดทีม
เราตก
ลา
เลยเหี้ย
ตายกันหมดเลยปีก
ตายหมดทีม
โอ้ไม่มีใครมากับผมเลย
ก็กูมาอยู่แต่กูมาไม่ทัน
เฮ้ยกูตายไปแล้วชิ
ไม่ใช่วอยสิ ตามมาบ้านเหลืองไม่ใช่วอย
ตายไปคนได้ยังไงปิ๊ก ปิ๊กเหลือบูล้วน
เหรอ
ใครมาเป็นเรื่องนึงพอละ
เอ้งั้นกูมือเปล่าแล้วกันเอาของเอาสล็อตให้หมดไปฮอตบาร์เปล่าแล้วตอนนี้ ทีคนทีจ้องคอมเมนต์ จ้องคอมเมนต์จ้องคอมเมนต์ ชื่อซ้อนด้วย จ้องคอมเมนต์ต่อ
What the fuck คนที่หนึ่งกับคนที่สองคนที่สาม
เป็นมันเจ็ดที่ดีเลยเนี่ยเฮียจ้องขนาดเนี้ย ตอนนี้นิ่งเลยจนกว่าเราจะได้ก้อนเหล็ก
ขนาดนั้นเลย
เวลาตัดมอนเทจเงี้ย ปรับเป็นคูณ2
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ชี้มึงหันผิดฝั่ง
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฮะ
ชี้มึงหันผิดฝั่ง มึงจ้องเฮียไอ้สัตว์
มองอะไรกันวะ มองอะไรวะ มองอะไรกันวะ มองอะไรกันวะ
บ้านอื่นเขาตีเตียงแล้วเรายังจ้องอยู่เลย เฮ้ย
มองอะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลย สายตาไอ้ชี้สายตาอาฆาต
เว้ย
กินอาฆาตอะไร มึงมันออกมาดูเหลืองต่อ
ทำไมวะ
มึงดู
เฮ้ยเราไม่เหล็กมันเยอะจังวะเนี่ย
มันทำอะไรวะ มันมีไฟด้วยนะ มึงไอ้ปิ๊ก มึงสลายเหล็กอย่างนี้ไม่ได้
ให้กรอบครับให้กรอบ
เหล็กเราเยอะเกินไปตอน จะไม่แฟร์ตอนเหล็กเราเยอะเกินไปมันจะไม่แฟร์
คือมึงเอาให้กูกันบ้านก่อนก็ได้ คือแค่ร้อยโกเลมแล้วก็วาง
ให้
มันสลายยังไงมันสลายยังไงอะ
กรอบ ให้กรอบ
อะไรนะผีกรอบๆไปนะ
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
เลยนึกหน้าออมลอยมาเลย
เฮ้ยกูทีโอ้โหกูเบียดเยอะ พากูล่วงทำไมเนี่ยกูที ไอ้เสียเลือดฟรีเฉย แล้วเราก็เล็มเราตายยังอ่ะ
กูตายไปนานได้
อยู่ไหนก่อนอยู่ไหนก่อน
ตายไปแล้ว มันจะไม่ตายได้ไงมึงวางบนกล่องอ่ะ
วางบนกล่องนะ
ยังไม่ตายได้ไงวะ
ตอนเก็บหมดตอนเก็บหมดเลยตอนเก็บหมดเลยไอ้
อะไรวะอะไร อะไรวะ
กูมันแบบที่แบบ500 ล้านไอคิว
เกิดอะไรขึ้นวะ
กูทำเป็นวิ่งปกติอะแล้วกูขุดบล็อกข้างหน้าของกูอะชีมันก็วิ่งมาด้วยก็ไม่มีเหี้ยอะไรล่วงลงไปเลย ขุดที
ครับ
อย่างเหี้ย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรปิ๊ก
อย่างเหี้ย
เหี้ย
ปิ๊กไม่เป็นไรรอดูรี
หายไปยัง
มีสัก
หายไปปะหายไปปะ
ชี้ ชี้มึงรอดู replay mod
หายไปปะ
ถ่าย
โคตร perfect กูคิด มึงมาเหลืองดิเฮียกูยืนล่อเป็นปีอะเนี่ยไอ้ซัด
กูฟาร์มของอยู
เดี๋ยวของมึงเดี๋ยวของมึงแบบ
่
แม่
ไฟบอล
กูคัดได้ กูคัดได้เลือดกูเลย
เกิดขึ้นเมื่อกี้เกิดขึ้นเมื่อกี้
กูคัดได้
ไฟบอล
เหมือนมีอะไรบางอย่าง
กูมีแผนละ มีสีอะไรบ้างที่ไม่ใส่
สีเขียว
เอ๊ะ
ขอบคุณสำหรับคำตอบนะครับ
เอ๊ะ
อย่าตีนะอี
ไฟบอลเว้ย
อิมพลัสสองก้อนผมเมื่อกี้ ทำไม
ชี้มาเดี๋ยวกูต่อให้ดู ไม่ต้องละ
อ้าวไฟบอลข้ามไปเลย
<laughs> กูรอดได้ไงวะเมื่อกี้ โอเค กี่ก้อนวะ
อะไรนะ
โอ้
น่ะ
ตาย
ปาไปเลยปาไปเลย
มึงว่าเตียน้ำไอ้เหี้ยไม่มี น้ำกูไม่ไหล
มีปัญญาอยู่ได้แค่บ้านก็ได้แค่ปาไฟบอลนั่นแหละ
เชี่ยรุนแรงเหมือนกูเคยทำมาก่อน
ไม่ พูดไม่ทันขาดคำ
ขับแล้วก็ล่วงเลยขับแล้วก็ล่วงเลย
คนอื่นพูดแต่กระทบถึงเอ้า
ขับแล้วก็ล่วง
ไอชิปัญญาอ่อน
มันจะฟาบอลแน่
บ้านเราออฟยังบ้านเราออฟยังบ้านเราออฟยัง
อย่าง
ออฟสี่ ออฟสี่อีเหี้ย
กูฟาบอลต่อ
อ้าว
<laughs> คัด
ชิด
เสียใจด้วยครับอุตส่าห์คัดได้
ใครเรียกกู
กูคัดได้แล้วใครไม่รู้ร้องเมื่อกี้ กูเลย
เดิน เดิน
ใครไว้สัตว์
คัดได้แต่เดิน
ร้องโคตรดังเลยเมื่อกี้
เฮีย ไอเด็กเฮียที่ไหนมาลองไว้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอะ
เฮ้ยใคร
เรา
คือจะบอกว่า
เหลืองมาเหลืองมาเหลืองมาตอนทุบกระจก
มันไปมันจำรูปแล้ว
ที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  ทีทีไปดิทีทีไปดิมันไม่เห็น
สู้ๆชี้ ชี้สู้ๆชี้
เฮ้ยมัน
โอ้
คุณนี่
โอ้ my god โอ้
โอ้โห
โลงเลย
โอ้โห
โลงเลย นี่เกมที่คุณดีกว่านี้
คุณดูข้างใน
คือเกมที่คุณปัญญาอ่อนมาเนี่ยนะชิ
ไอ้
เอากระจกมากระจกมาตัวนี้ตัวนี้
เกือบแตกไอ้ เอากระจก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 
เกือบแล้วเวลาหนึ่ง
เกือบแตกแล้วมั้งละมึง
ตรงไหนตรงไหน
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ไปละ
อ้าว
เกือบตาย เป็นไงละมึง
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ใหม่แล้วเนี่ยเข้าใหม่แล้ว
โอ้ไม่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  จานทำไม โอเคจานทำไมรู้แล้ว
มันทีทีมันทีทีมา
มึงยังนี่ดีอ่ะมึงยังไม่เข็ดอ่ะ
สิ้นหวังไหมสิ้นหวังไหมฮะ
เอาจริงว่าถ้าจะสิ้นหวังมันควรจะสิ้นหวังตั้งแต่ทุบกระจกรอบแรกเลย้
โอ ย
เปิดมาเจอคนกำลังขุดบ้าน
รถเตียงโลกแล้วอ่ะ
กระจอกเขาใช้ทีทีกันดูดิคนขุดบ้านอยู่ไม่เห็นยังไง
แล้วแบบทีมาปุ้มเปิดเพจกูนั่งคุณป๊อกอยู่ข้างใน ไม่รู้
เอาแล้วขายแล้วนี่
เขาไม่ได้จ่ายนะเพราะผมออก
ทำอะไรวะ
พ่อมึงตายฟ้า
พี่วิ่งไปเอาทางออกให้หน่อย
เราไปเล่นฮิปฮอปเตอร์กันเถอะ
วิ่ง เอาทางออกให้หน่อยอย่าตายนะ
ที่
มันอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
เมื่อเรามีคนเรามีคนเรามีคน
บอกว่าอย่าตาย
ไอที่มันชื่ออะไรวะไอไอไอคิวอะไรสักอย่าง ครับ
รู้นะ
แจกฟ้าก่อนแจกฟ้า
ถ้าดูมันดีกว่าก็เดิมอีกเหี้ย
ทำอะไรเหรอ
เฮ้ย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  เฮ้ยมันมี
ชี้กันไว้กันไว้กันไว้นั่นเลยชี้
มันมีคนอยู่บ้านมีคนอยู่บ้าน
บ้านใคร
บ้านเรา
ชี้
ผมว่าไอ้เหี้ย ผมว่า
เรียนดูอย่างสนุกสนาน
เรียบร้อยกระโปรง
โอ้ย
กระโปรง
โอ้
ด่าด้วย
ยวันนี้เดี๋ยวฮาเวอร์
ไปเหลือเห็นกู
อย่าเพิ่งฆ่ามันชิมาซื้อ
มึงเมื่อกี้กูเข้าไปในบ้านมาแล้วแล้วกูก็แหลกแบ็กกลับมา
ว้า ว ว้าว
อะไรวะน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะชี้เมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้น
ทาซานเหรอวะ อย่าเพิ่งฆ่ามันกูขอซื้อของ
ว้าวแล้วเหลือสอง
ไหนตอนนี้มันอยู่ไหน
หรือบ้านมันอะ
ไม่มันไปเพชร
มันแก็บ ไอ้เจ้ย
ไอ้จีเฉยเลย
ไอ้ทำอะไรวะอ้าว
เรียบร้อย
ตายได้ไงวะ
ผมตามมัน
อีพวกเหี้ยกูกำลังเล่นบัฟอยู่